สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการทำ checkbox แบบนี้นะครับปุ๊บจะเห็นได้ว่าตัว checkbox ของเรา เป็น animate ลูกเล่นแบบนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาทำไปพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่ Figma เหมือนเดิมนะครับ สร้างเฟรมขึ้นมา 1 เฟรม ตั้งชื่อว่า Checkbox นะครับ เฟรมนี้เราให้ขนาดประมาณ 50 พิกเซล ให้ stroke เขาประมาณ 6 เอา 4 เอา 6 ดีกว่านะครับ ให้ขอบเขาประมาณ 6 เหมือนกันนะครับ ใส่สีเป็นสีเขียวปุ๊บ กรณีสถานะเช็คเสร็จแล้วนะครับ กดคลิกที่เฟรมนะครับ แล้วเราก็ใส่ลูกศรให้เราคลิกที่เมนูปากกาตรงนี้นะครับ หรือกด P ก็ได้นะครับ กดชิปค้างไว้ 1 ที แล้วกดคลิก แล้วก็ลากลงมาให้เป็น 45 องศา ลงมาถึงประมาณนี้แล้วก็กดทีหนึ่งแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนนะครับ เราก็จะได้ตัวปุ่มติ๊กถูกแล้ว นี่ ถ้าใครยังเห็นว่าถ้าไม่มีขอบขอบมนๆตอนที่คลิกตัว pen นะครับ ให้เรากดดูที่ขวามือ ขวามือของ stroke เราสามารถเลือกได้ จะให้เป็นหัวเหลี่ยมหรือว่าหัวมนนะครับ ในที่นี้ผมเอาหัวมนๆให้ดู friendly นะครับ ให้ขนาดของ stroke เนี่ยประมาณ 6 เท่าๆกันนะครับ ย่อขนาดสักนิดนึง ประมาณนี้ ให้เราคลิกขวา 1 ทีนะครับ ที่ลูกศรติ๊กถูก และเลือก แล้วเลือก Outline Stroke นะครับ ให้เรา Create Outline ปรับสีเป็นสีเดียวกัน ตอนนี้เราก็จะได้ตัวปุ่มติ๊กถูกแล้วนะครับ ให้เราไปที่เฟรมอีกทีหนึ่ง สร้างขึ้นมาขนาดสัก 500 นะครับ คลิกขวา 1 ทีที่ตัว checkbox ของเราและเลือก Create Component นะครับ ปึ๊บ เราจะเห็น Component ในตัวอยู่ใน Asset ของเราและ ลากเข้ามาเลย ปึ๊บ กดแสดงผล 1 ที จะเห็นได้ว่าตอนนี้เรามีปุ่มติ๊กถูกแล้วนะครับ แต่ยังทำอะไรไม่ได้ เราให้เรากลับไปที่ตัว Component ของเรานะครับ กดที่แถบเมนูข้างบน Add Variant ปุ๊บ ให้เราดับเบิลคลิกที่ลูกศรถูกของเรานะครับ ย่อขนาดลงมาปึ๊บเหลือนิดเดียว เสร็จแล้วปุ๊บ ให้เราย่อขนาดของตัวลูกศรติ๊กถูกของเรานะครับ ย่อขนาดลงไปปุ๊บประมาณนี้ ต่อมาให้เราปรับความโปร่งใสของมันให้เหลือ 0% ซ่อนมันเอาไว้นะครับ ต่อมาปรับสีให้เขาสักหน่อยหนึ่ง ให้เป็นสีออกเทาๆ ยังไม่ได้ติ๊ก เสร็จแล้วนะครับให้ไปที่ Prototype ด้านขวานะครับ คลิกที่ Component แรก State แรกนะครับ กดที่ On Click เลือกที่ Change to และก็ปรับไปที่ Variant 2 เราจะเห็นได้ว่ามีลูกศรเลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะครับ กด Smart Animate จาก Ease Out เราเปลี่ยนเป็น Quick เหมือนกันครับทำที่ตัว Variant ที่ 2 นะครับ On Click Change to และไปที่ Default นะครับ ปรับเป็น Smart Animate เหมือนกัน และก็เลือกที่ Bunchy มาลองดูผลลัพธ์กันครับ ปุ๊บ จะเห็นได้ว่าตัว Checkbox ของเราเป็น Animate ลูกเล่นแบบนี้นะครับ ปุ๊บ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับกับการออกแบบเว็บไซต์ด้วย Figma แบบนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ